สวัสดีค่ะ ตามกระแส Channel วันนี้ จะมาติดตามเรื่องหลวงพี่แจ้โต้ดราม่าเดือด หลังเป็นกระแสการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องตามกระแส Channel ด้วยนะคะ เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ
หนุ่มอยู่ยังพรรษาน้อยมาทำแบบนี้ได้ยังไงมาเสกของมานั่งเสกของได้แล้วหรือ แล้วมันใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าไอการที่ไป ขับเรือ ช่วยน้ำท่วมมาทำยาแก้โควิดมาอาบน้ำมนต์ในทุกๆวันมาสักเสกเลขยันต์อาจารย์ครับเอาชัดๆเลยก่อนที่ให้อาจารย์แจ้ไปพักผ่อน
ถ้าถามคำถามนี้นะ ต้องถามย้อนกลับไปว่าคนที่ถามอะ ทำได้อย่างกูอะ
อืม
ช่วยเหลือสังคมบ้าง
ก็นั่งดู ถ้าเกิดมา
อืม
บนสังคมหรือบนโลกใบนี้ไปวันๆ ก็หุบปาก
แล้วแบบ ได้พอ
อ่า
นะคะ
อ่า
คิดแต่อย่า เอากระจกส่องหน้าหรือส่องเงาตัวเองแล้วก็ดูตัวเองมั่ง ติคนอื่นได้ แต่ต้องติตัวเองก่อนว่าตัวเองดีขนาดไหนเกิดมา ในแผ่นดินแล้วเหยียบแผ่นดินแล้วเนี่ยให้หนักแผ่นดินเนี่ยทำคุณงามความดีให้อะไรกับแผ่นดินมั่ง ถ้าทำคุณงามความดีตอบแทนคุณแผ่นดินไม่ได้ช่วยเหลือสังคมไม่ได้ก็อย่าไปติใครเขาเลย
อืม
ถ้า รู้มาก เขาเรียกว่าคนรู้มาก สักกันแต่ว่าแต่รู้แต่กูทำไม่ได้
อืม
จริงไหม
จริงจริงจริง
จบด็อกเตอร์ลองมาให้นั่งสักยันต์เด้ทำได้ไหม
ลมเข้า
จบ
ใช่ใช่
ปริญญาเอกปริญญาตรี มีจิตใจอาสาช่วยเหลือสังคมบ้างไหม
อืมนี่ สะดุ้งไหมมีสะดุ้งนะ
เตพุทธเมตุลาปราเตวิสนุคันติวะสัพพะตมาปราเตทิเตสัพพะนรายังวินาศติสัพพะทิติพระวันตุเตนะสิวังปมามะโอมะติองอุมาอาอุนะอาติองลมาอุมะอุติองปมานะมะอภุตังตตุปริจาตมาตตุปริจาปตาตตุปริจาพุทธมะกะรังตตุปปัง
อัปปีจังไรจังไรกูจะขอสื่อไปยังพญายมราชท้าวจตุโลกบาลจงรับรู้กระทุความข้าพเจ้าจะขอทำน้ำทิพย์น้ำมนต์บนพระกบมดีอาบให้คณะลูกศิษย์ลูกหาของศิษย์สายบารมีครูแรงมีครูบาอาจารย์ใหญ่คือหลวงพ่อกวยโชตินทโรแห่งวัดบ้านแกเป็นประธานครูใหญ่ของข้าพเจ้าจงมาทำน้ำทิพย์น้ำมนต์สิ่งนี้ให้มีความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์มหิทานุภาพให้เกิดบันดาลในจิตให้พิสดารในใจ ให้ทำการใดลดคนเป็นบ้าขอให้หายลดคนเป็นไข้ก็ขอให้สูญลดคนที่ดวงตกดวงตัดให้พลิกชะตาชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดี ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อกวยแห่งวัดโฆสิตารามอีกทั้งพระบรมครูพ่อแก่พระเป็นจรุกันจมาประติปทานพระพรที่เป็นกรรมสิทธิ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ตามกระแส Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ